วันนี้เราจะเรียนเรื่องการบวก พหุนาม นะครับ การบวกพหุนามเรามาดูนะครับ การบวกการลบการคูณการหาร นะครับ พร้อมหรือยัง เรามาดูข้อแรกนะครับการบวกพหุนามด้วยพหุนามขั้นแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปฝึก เรามาดูก่อน หน้าที่72นะครับ ข้อ1ย่อย ขั้นแรกนะครับ เราจะใส่วงเล็บให้กับตัวตั้งแล้วก็ตัวบวกนะครับ 5x กำลัง2ลบ 8x บวก2ใช่ไหมครับ ใส่วงเล็บไว้เลยบวกกับ 2x กำลัง2บวก 3x น้องๆครับนี่คือขั้นแรก ขั้นที่2นะครับตัดวงเล็บออก พอตัดวงเล็บออกแล้วถ้าเกิดเป็นการบวก เครื่องหมาย นะครับของวงเล็บที่อยู่หลังเครื่องหมายบวกเนี่ยก็จะเป็น เหมือนเดิมนะครับกลายเป็น 5x กำลัง2ลบ 8x บวก2นะครับ บวก 2x กำลัง2บวก 3x นะครับ เดี๋ยวลืมแจ้งนะครับพรุ่งนี้วันพ่อแห่งชาตินะครับหยุด1วันของพี่เฉพาะของพี่นะครับแต่ว่าของอาจารย์ท่านอื่นน้องๆจะต้องทำนะครับต้องทำครับครับ พร้อมนะครับ ครับ 5x กำลัง2บวก 2x กำลัง2ได้อะไรครับ 7x กำลัง2ดี จดทันไหมจดทันไหมทันนะ พร้อมยัง ตั้งใจฟังครับลบ 8x บวก 3x ได้ลบ 5x นะครับได้ลบ 5x แล้วก็บวก2น้องๆครับ จบข้อแรกละ เดี๋ยวพี่แบงค์จะทำให้น้องดูสัก นะครับ5ข้อนะครับแล้วฝากเป็นการบ้านนะครับเรามาดูเนาะข้อ2ข้อ2ข้อ2ครับ เตรียมตัว เหมือนเดิมนะครับขั้นแรกใส่วงเล็บให้กับตัวตั้งกับตัวบวกนะครับ 3x กำลัง2ลบ 5x ลบ7ใส่วงเล็บไว้ก่อนบวกด้วยวงเล็บ ลบ 6x กำลัง2บวก7เห็นไหมครับ แค่นี้นะครับขั้นต่อไปนะครับตัดวงเล็บออก นะครับตัดวงเล็บออกแล้วเครื่องหมายเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมจากเดิมลบ 6x กำลัง2พอใส่เครื่องหมายวงเล็บออกก็จะเป็นลบ 6x กำลัง2เหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นการบวก 3x กำลัง2ลบ 5x ลบ7 ลบ 6x กำลังสอง บวก7แบบนี้ครับนักเรียนน้องๆครับ 3x กำลังสองไปลบ 6x กำลังสอง3ลบ6ได้อะไรครับ3ลบ6ได้อะไรครับ ลบ3เก่งมากครับลบ 3x กำลังสอง ลบ 5x น้องๆครับลบ7ไปบวก7หมดไป นี่ จบแล้วครับ คำตอบคือลบ 3x กำลังสองลบ 5x นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าพหุนามดีกรี2แบบนี้เขาเรียกว่าดีกรี2ดีกรี1ดีกรี0นะครับดีกรีของพหุนามให้ตอบดีกรีของเอกนามที่มากที่สุดก็คือดีกรี2ดีกรี2อันนี้ดีกรี1โจทย์ข้อนี้ก็เป็นดีกรี2เช่นกัน ดีกรีคือผลบวกของเลขช่องของตัวแปรนะครับเรียนแล้ว ต่อไปข้อ3นะครับ ต่อไปข้อ3ครับ ขั้นแรกครับใส่วงเล็บ x กำลังสองลบ 3x บวก4บวกด้วย 3x กำลังสองบวก 6x ต่อไปครับขั้นที่2ตัดวงเล็บออก ตัดวงเล็บออกครับ กลายเป็น x กำลังสองลบ 3x บวก4นะครับบวก 3x กำลังสอง บวก 6x นะครับวันนี้ก็ มี เรื่องแนะนำนะครับวันนี้เย็นนี้นะครับสิ่งที่อยากให้ติดตามก็คือพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับว่า วันนี้เนี่ยในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยพระองค์จะทรงให้โอวาท นะครับอะไรแก่ลูกๆทุกคนทั่วประเทศนะครับเป็นสิ่งที่น่าฟังมากน้องๆอาจจะนะครับเคยฟังปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับแต่ละปีพระองค์ก็ ทรงพระบรมราโชวาทเนี่ยแตกต่างกันนะวันนี้ก็อย่าลืมนะครับติดตามชมได้ก็น่าจะทุกช่องอยู่แล้วนะครับนะโอเค ฟังต่อนะครับ ทีนี้เนี่ย x กำลังสองบวก 3x กำลังสองได้ 4x กำลังสองนะครับ น้องๆครับลบ 3x บวก 6x ลบ3บวก6ได้อะไรครับ ลบ3บวก6ได้ 3x แล้วก็บวก4จบแล้วนะครับนี่คือข้อ3ต่อไปข้อ4ลองฝึกคิดดูนะครับลองเลียนแบบพี่แบงค์ดูข้อ4ต่อไปข้อ4นะครับ ด้านหลังจดเสร็จหรือยังได้ชื่อหรือยังครับ น้องได้ชื่อยังครับ ได้แล้วนะ ต่อไปข้อ4นะครับข้อ4ข้อ4ครับ ข้อ 4 นะครับ 3y กำลัง2บวก4กับ 5y กำลัง2ลบ 2y ลบ7นะครับข้อ 4 3y กำลัง2บวก4นะครับบวกกับ 5y กำลัง2ลบ 2y ลบ7นะครับน้องๆครับเราเห็นว่าหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายบวกตัดวงเล็บออกนะครับ เครื่องหมายก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวจบข้อ 5 แล้วเป็นการลบบ้างนะครับแค่นี้ดูการบวกให้เข้าใจนะครับ 3y กำลัง2บวก4บวก 5y กำลัง2นะครับบวก 5y กำลัง2นะครับบวก 5y กำลัง2ต่อไปนะครับลบ 2y แล้วก็ลบ7นะครับ ลบ7 3y กำลัง2บวก 5y กำลัง2นะครับกลายเป็น 8y กำลัง2ลบ 2y เลข4นะครับไปลบกับเลข7กลายเป็นลบ3จบแล้วนะครับนี่คือข้อ4ต่อไปข้อ5อีกสักข้อเลยนะครับแล้วเดี๋ยวพี่แบงค์ฝากข้อ6ถึงข้อ15เป็นการบ้านต่อนะครับ เตรียมตัวนะ ครับ น้องครับเอาเลย ครับเอา นะครับต่อไปนะครับข้อ5ข้อ5ข้อ5นะครับ ข้อ5รีบจดนะจดให้ละเอียดเลยแล้วลองคิดข้อ6นะครับต่อไปข้อ5ตั้งใจ เร็ว ต่อไปนะครับข้อที่5นะครับ เรามาดูโจทย์ข้อ5การบวกพหุนามนะครับ 3y บวก 6xy เป็นตัวตั้ง นะครับไปบวกกับ 7z บวก 7xz โทษทีครับ xy แบบนี้นะครับ ขั้นที่2นะครับ ขั้นที่2นะครับตัดวงเล็บออกกลายเป็น 3y บวก 6xy บวก 7z บวก 7xy นะครับพร้อม 3y สี่พจน์นี้ไม่มีพจน์ไหนคล้ายกับ 3y นะครับ 3y เขียนเหมือนเดิม 6xy คล้ายกับ 7xy 6บวก7ได้ 13xy แล้วก็บวก 7z นี่คือคำตอบนะครับในข้อที่ 5 ข้อ 6 7 8 9 10 จนถึง 15 นะครับ นะเป็นข้อที่ฝากเป็นการบ้านให้ลองคิดนะครับต่อไปเราจะมาดูการลบบ้างนะครับรีบจด5ข้อนี้เสร็จนะครับใครจดเสร็จแล้วเปิดหน้า 74 นะครับจะเป็นการหาผลลบของพหุนามโดยให้พหุนามแรกเป็นตัวตั้งนะครับ หน้า 74 นะครับเชิญนั่งเลยครับ หน้า 74 นะครับ หน้าที่ 74 นะครับ พร้อมหน้า 74 น้องๆด้านหลังพร้อมหรือยังครับ น้องๆด้านหลังพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วนะหน้าที่ 74 ครับ ข้อที่ 2 ใหญ่นะครับข้อ 1 ย่อย เขาให้พหุนามแรกเป็นตัวตั้งนะครับ เขาให้พหุนามแรกเป็นตัวตั้งนะครับ 2x กำลัง2บวก 3x 2x กำลัง2บวก 3x นะครับเป็นตัวตั้งลบด้วย ตัวลบก็คือลบ 5x กำลัง2บวก 8x ลบ2นะฮะ เท่ากับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยหน้าวงเล็บนะครับเป็นเครื่องหมายลบ เดี๋ยวเราจะ ตัดวงเล็บออกนะครับโดยเครื่องหมายที่อยู่ ในวงเล็บด้านหลังเครื่องหมายลบเนี่ยต้องกลับไปตรงข้ามนะครับ กลายเป็น 2x กำลัง2บวก 3x นะครับ แล้วก็บวก 5x กำลัง2จากเดิมลบ 5x กำลัง2เป็นบวก 5x กำลัง2จากเดิมบวก8เป็นลบ 8x นะครับจากเดิมลบ2ก็กลายเป็นบวก2นะครับ 2x กำลัง2บวก 5x กำลัง2ได้ 7x กำลัง2 3x ลบ 8x ได้ลบ 5x นะครับแล้วก็บวก2นะครับ เรียบร้อยนี่คือข้อแรกรีบจดนะครับ ข้อ2ครับ ตัวตั้งคือ 3y กำลัง2ลบ 5y นะครับบวก9น้องๆม.1 ก็สามารถเข้าไปดู คลิปที่มันเยอะอยู่แล้วก็คือของม.2 ม.3 ล่วงหน้าได้เลยนะครับน้องก็จะเข้าใจเนื้อหาคณิตศาสตร์มากขึ้นส่วนคลิปของม.1 ยังไม่ค่อยมีเลยครับเหตุผลเพราะว่าอย่างที่น้องเห็นเนี่ยครับเพราะว่าม.1 ทุกรุ่นก็ ยังเด็ก นะครับเสียงดังครับตัดต่อไม่ได้เลยครับน้องพี่จน พี่ไม่ทำของม.1 นะครับแต่ตอนนี้จะเริ่มทำแล้วแต่น้องต้องช่วยพี่นิดนึงอย่าเสียงดังนะครับพร้อมนะครับ ลบกับ ลบ 6y กำลังสอง นะครับลบ7ทำความเข้าใจ แค่นี้เดี๋ยวเราจะตัดวงเล็บออกโดยหน้าวงเล็บนี้เป็นลบนะครับ มันก็จะกลายเป็น 3y กำลังสอง ลบ 5y บวก9จากเดิมลบ 6y กำลังสองเป็นบวก 6y กำลังสอง จากเดิมตรงนี้ลบ7ใช่ไหมครับถ้าเป็นการลบก็จะเป็นบวก7นะครับเอาพจน์ที่คล้ายกันมาบวกลบกัน 3y กำลังสองบวก9บวก 6y กำลังสองนะครับกลายเป็น 9y กำลังสอง ลบ 5y 9บวก7ได้16 9บวก7ได้16นะครับต่อไปข้อ3นะครับลองดู นะขั้นแรกก็คือการใส่วงเล็บให้กับตัวตั้งและตัวลบนะครับ ข้อ3ขั้นแรกก็คือการใส่วงเล็บให้กับตัวตั้งและตัวลบ 3x กำลังสองลบ 6x นะครับ ลบกับ x กำลังสองลบ 3x บวก4เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 3x กำลังสองลบ 6x นะครับลบ 6x นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายลบลบ x กำลังสอง บวก 3x แล้วก็ลบ4นะครับแล้วก็ลบ4ลองดูนะ เอาพจน์ที่คล้ายกันมาลบกัน ได้ครับได้แล้วนะลองแชร์เพื่อนครับ3x กำลังสองลบ x กำลังสองมันจะเหลือ 2x กำลังสอง ลบ 6x บวก 3x ได้ลบ 3x ได้ลบ 3x นะครับต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ4นี่คือข้อ3นะครับต่อไปข้อ4ต่อไปข้อ4นะครับ ตอนนี้อยู่หน้าที่74นะครับข้อที่4ข้อที่4นะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับ ขั้นแรกเหมือนเดิมครับใส่วงเล็บให้กับตัวตั้งและตัวลบข้อ4นะครับ 5y กำลัง2ลบ 2y ลบ6นะครับ ลบกับวงเล็บเปิดลบ 3y กำลัง2ลบ4นะครับนี่คือ ขั้นแรกขั้นที่2คือตัดเครื่องหมายวงเล็บนะครับ กลายเป็น 5y กำลัง2นะครับลบ 2y ลบ6นะครับ ตรงนี้หน้าวงเล็บเป็นลบนะครับเปลี่ยนเป็นบวก 3y กำลัง2ถูกไหมหน้าวงเล็บเป็นลบจากเดิมลบกลายบวกตรงนี้จากเดิมลบกลายบวก คำตอบข้อนี้ก็เป็น 5y กำลัง2บวก 3y กำลัง2เป็น 8y กำลัง2แล้วก็ลบ 2y ลบ6ไปบวก4ได้ลบ2 8y กำลัง2ลบ 2y ลบ2นี่คือข้อ4ต่อไปนะครับข้อที่5
อะไรอ่ะเดี๋ยวมึง
หน้าที่75นะครับข้อที่5เหมือนเดิมนะครับขั้นแรกนะครับใส่วงเล็บให้กับตัวตั้งกับตัวลบ ตัวตั้งก็คือ 7z บวก 7xy ลบกับตัวลบก็คือ 3y บวก 6xy มันก็จะกลายเป็น วงเล็บแรกก็จะเหมือนเดิมวงเล็บแรกก็จะเหมือนเดิมนะครับเลย กลายเป็น 7z บวก 7xy น้องๆครับ จากเดิม 3y ใช่ไหมครับก็กลับไปเป็นลบ 3y จากเดิมบวก 6xy กลายเป็นลบ 6xy เอาข้อที่คล้ายกันมาบวกลบกันนะครับคำตอบข้อนี้ก็จะเป็น 7z นะครับ 7xy ลบ 6xy เหลือ 1xy แล้วก็ลบ 3y นะ ข้อ6ถึงข้อ10พี่แบงค์ฝากเป็นการบ้านให้น้องลองฝึกคิดนะครับ นะแต่กี้การบวก10ข้อละ การลบ10ข้อ นะครับทีนี้การคูณเดี๋ยวพี่แบงค์จะสอนการคูณนะครับ